เริ่มต้นนี่เกิดจากเรามีความรักชอบเกี่ยวกับพวกเรือเพราะคิดว่าตามคำโบราณนี้เขามีบอกไว้ว่าเรือเป็นสิ่งของที่เป็นมงคลใครมีเรือไว้ในครอบครองจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภและความมั่นคงนะฮะเพราะอันนี้ด้วยแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเรือมันเป็นพาหนะของคนโบราณนะที่เวลาสัญจรไปมาการค้าพวกนี้ก็จะต้องใช้เรือเป็นพาหนะนะฮะแล้วก็คือไม่รู้เป็นยังไงฮะรักชอบเรือมากนะฮะตอนนี้เรามีทำเรือ รูปแบบมีเยอะมากนะทั่วๆไปก็คือมีเรือสำเภาไทยเรือสำเภาจีนเรือสำเภายุโรปเรือนีน่าเรือหางแมงป่องเรือกระแชงเรือประมงนะแล้วก็มีเรือที่อยู่ในกล่องผ้าไหมแล้วก็มีเรือที่อยู่ในกรอบรูปเรือมีทั้งขนาดเล็กเท่าฝ่ามือแล้วก็มีขนาดสูงมากๆนะใหญ่ที่สุดก็คือสูงเท่าคนนะนะมีมีหลายรูปแบบครับในกรุงเทพเกี่ยวกับทำเรือเนี่ยมีก็มีน้อยมากนะฮะเกี่ยวกับคนที่ทำเรือจำลองนะฮะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเด็กรุ่นหลังเนี่ยนะชอบแต่งานสบายนะงานเรือประกอบเรือนะฮะมันเป็นงานที่ลำบากมากๆนะฮะต้องมีคนใจรักใจชอบจริงๆนะฮะมีความอดทนสูงมีความพยายามอย่างยิ่งถึงจะทำได้นะฮะผมก็กำลังต้องการอยู่ฮะแต่ว่าก็หาไม่ได้เลยฮะคนที่แบบตั้งใจจะมาศึกษาเพื่อเรียนรู้เอาไปประกอบอาชีพนะฮะจริงๆอ่ะผมก็ยินดีที่จะถ่ายทอดให้นะฮะเพราะผมก็อายุมากแล้วก็ไม่อยากว่าให้มันอะไรความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยหายไปนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์แบบเรือของเมืองไทยเราด้วยฮะแบบเรือโบราณนะฮะ